อ่าแกงเห็ดกันนะคะนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ก็ไม่รู้นี่ โอ้น่ากินจริงๆอร่อยเลย ใส่ผักอีตูเลยนะจ๊ะเดือดแล้วเดี๋ยวเราชิมก่อน โอ้ เดือดปุดปุดปุดน่ากินจัง นี่ตะตุมตะกีมัน โอ้ยแซ่บหลาย นี่ผักอีตูเด้อใส่อีตูลงไปเด้อจ้าเด้อใบนางรัก อร่อยไหมดู ตุมตุมจีจีทั้งนั้นเลย แซ่บ อ้าวเสร็จแล้วจ้าแกงเห็ด